ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันสึกพระเสือนะคะ ตอนนี้เป็นพิธีการสู่ขวัญนะคะ สู่ขวัญพระเสือ
เพิ่นบ่ได้คิ้วโกรธและโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าเสียราคาก็ข้า
นี่คือบรรยากาศนะคะ พระเสือ
มาฮอดแล้ว ข้อยสิใส่กุญแจขวัญว่า นะผูกโมมัดพุทยัตถาอุดยะปิด สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคา วินาสสันตุ
เอาว่าเลย
อันนั้นเลย ลุงทิศ วานมาทางนี้นะคะ ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้านะคะ ข้างหน้า หมดแล้ว หมดแล้ว เกลี้ยงแล้ว เกลี้ยงครับแล้ว มาทางพี้แน่ ยาย หมดแล้ว
เดียว เอาทิศพนมมือ
ทิศพนมมือ
พุทธังสิทธิอุตกัง น้ำอันนี้เป็นน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้า เพิ่นเป่าให้อยู่สุขี ธัมมังสิทธิอุตกัง น้ำอันนี้เป็นน้ำพระธรรมคำสอนพระศาสดา น้ำอันนี้เป็นน้ำพระธรรมประทานมาเกิดพระโลก น้ำอันนี้เกิดโชคและเกิดชัย
นี่คือบรรยากาศ
พระมาลัยโกศลแก้วถือคิงแล้ว
การสู่ขวัญพระเสือนะคะ
สัพพทุกข์กะหนี สัพพภัยกะย้าน สัพพโรคกะหนีปะ สังฆังสิทธิอุตกัง น้ำอันนี้เป็นน้ำสังฆังของข้าเจ้า เพิ่นกล่าวว่าให้อยู่สุขี บ่ค่อยมีมีของพาด เขาบ่อาจมาผจญวิทย์ให้คนอยู่ภายนอก วิทย์ไปทางตะวันออกก็ให้สบาย วิทย์ไปทางตะวันตกให้แคล้วคลาด ปราศจากมลทินหลวงก็ข้าเถิน ชยันโตขึ้นกล่าวอ้าง พระพุทธเจ้าสร้างให้ชนะมาร นางตัณหาทะยานหนีฟังฟ้าวนางราคะเจ้าทะยานหนี นางอรดีกระดังนั้น พญามารแสนสั้นมาลาวี บางจำพวกขี่ราชสีห์เข้ามาใกล้ บางจำพวกขี่ช้างใหญ่เอราวัณ บางจำพวกขี่กุมภัณฑ์และครุฑนาค ปืนหากเขายิงมา ลูกปืนผาตกออกนอก ตกออกขอบพุทธบัลลังก์ เสียงปืนดังก้องทวีป พระพุทธเจ้าจึงรีบกล่าวพระคาถาว่า ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทาติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ลภันตัตเถ ปทักขิเน
สาธุ สาธุ สาธุ
พ่อใหญ่สิสวดบูชาโชคให้
เอาพระเจ้า
ดูสีหน้าหลวงพี่แล้วนะคะ
สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธัมมักขันธานุภาเวนะ ปิฏกตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทวา สัพเพเตทุนนิมิตา สัพเพเตอวมังคลาวินาสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขะโรคะภยาเวราโสกาสัตตุจุปัททวาอเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิธนังลาภัง โสตถีภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจะวัณโณจะโภคังวุฑฒีจะ ยสวาสตวัสสาจะ อายุจะชีวสิทธิ ภวันตุเต สัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ มะอะอุ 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 สา
สาธุ สาธุ สาธุ
มีโชคมีชัยอะไรบ้างนี่ ผู้ชายโชคให้ฟังเลย
ผูกแขนให้หลานก่อน
ต่อไปขั้นตอนก็จะเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือให้ทิดสึกใหม่นะคะ
พ่อว่าขันซ้ำนี่พ่อเอาไปซ้ำนี่ก็ได้ มาพี่พ่อเนี่ยอยู่ในร่วมปลุกเสกของทุกสิ่งทุกอย่าง
เริ่มต้นจากท่านอาจารย์เป็นคนผูกนะคะ
หมดแล้ว หมดแล้ว พอแล้วนะ หลายแล้ว หลายแล้ว
หลายแล้วก็เอาไว้ไปเลย
อ้าว คิดรับเอาพ่อหนักสุดท้ายเด้อ
รับเอาธุระ
พุทโธสิทธิเดช ธัมโมสิทธิเดช สังโฆสิทธิเดช ฝ่ายอันนี้เป็นฝ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ องค์พระพุทโธผู้มีฤทธิ์ประทานมาให้ ข้าพเจ้าจะเอาไปผูกแขน ผีอยู่ในดินแดนใต้ลุ่มฟ้า หันหน้ามาเลยเห็นย่านสั่นกลัว หูตามัวบ่แจ้งส่องอยู่ในห้องจักรวาล ผีตัวใดมาบังเบียด ฝ่ายอันนี้ไปเสียบตาผีมันหนี 100 โยชน์ ตัวใดโหดหันเข้ามา ให้มันมรณะเศร้าซั่ว ตราบจนกว่ามันจะยอมพร้อมแล้ว ใส่กุญแจทำว่า อิสวะสุสุสวะอิ นะโมพุทธายะ นะผูกโมมัดพุทยัตถาอุจยะปิด สัพพทุกขา สัพพภยา สัพพโรคาวินาสสันตุ
สาธุ สาธุ สาธุ
อ่ะ แบ่งกันเลย เอา
ต่อไปก็จะเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือทิดสึกใหม่นะคะ
ต่อไป
ปานนั้นพูดอีกแล้วนะ ปานนี้
อาจารย์ก็จะผูกคนเป็นคนแรกนะคะ
เขี่ยลงทางซ้าย เข็นไปทางขวา
ทิดสึกใหม่แล้วนะคะ
เคราะห์แล้วมาผ่าน สรรพเข็ญแล้วมาต้อง กูแก้กูปัด เข็ญแล้วต้องถึงตน กูแก้กูปัด เคราะห์แล้วส้นทั้งเหนือ กูแก้กูปัด เข็ญเข้าเหือในคิง กูแก้กูปัด ปัดอันร้ายให้หนี ปัดอันดีให้อยู่ อมจิตจิกมาฮ้องเป็นภัย หมาจังไห้มาหอนเป็นโทษ จักมือห้องประโยชน์สรรพสิ่งอันใด อมสวะหาย หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์เสนียดจังไร ขอจงให้หายไป จะในปีนี้เดือนนี้วันนี้ยามนี้ก็ข้าเถิด สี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 เทวนาครานาคี สวัสดียามนี้ เคราะห์หายโหดหายหนี อันตรายนาคีหายจวง เข็ญคงหายทีนี้ เคราะห์เข็ญนี้วินาศบริษัทนี้ไกล พุทธะไปคมแผ่ เดชะฟุ้งม่านทำบันดาลพันถี เคราะห์หายหีบเสหนี สังฆาตีฟุ้งหาย เดชะย้ายฟุ้งเข็ญ เจ้าอย่าได้เป็นอันตราย สังจักสิ่งเคราะห์หายมือเข้มตน ใจกังวลเดือดร้อน สรรพเคราะห์ขอนไกลหายเสีย อัจฉะในมื้อนี้วันนี้ อุอะมุมะมุนมา พุทโธพุทธัง นะกันตังอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เพียง สาธุ
สาธุ สาธุ
แซมซ้ายชัด
ต่อไปก็อาจารย์ก็ได้ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นคุณตาตุยนะคะ คุณตาตุยเป็นคนผูก แล้วก็คุณยายเจ๊กนะคะ แล้วก็จะเป็นพ่อแม่ของทิดนะคะ เป็นลำดับต่อไปนะคะ
หันหน้าไปทางพุ่นให้แม่ใหญ่เพิ่นมัดได้ง่ายนี่
หันหน้าขึ้นมาทางนี้บัดนี้ แล้วหันหน้ามาทางนี้
ใส่ 20,000 เออ ใส่เลย 20,000 ละ ใส่
นี่เป็นคุณยายเจ๊กนะคะ แล้วก็พ่อแม่ของทิดสึกใหม่นะคะ
เกี่ยวหมากผีให้เกี่ยวค่ายกลับขึ้นมาได้ต้องความอยู่นำพ่อนำแม่ นำแม่ใหญ่พ่อใหญ่นำ
ตุ้มพี่ตุ้มน้อง ตุ้มลูกตุ้มหลาน แม่ใหญ่พ่อใหญ่ ว่า เออ คำเจ็บจะสิได้ คำไข้จะสิมี
หนี หนี หนี
เออ อันที่ร้ายให้หนี อันดีเข้ามา เชิญ เชิญ เออ ว่าซั่น ออกไปที่ผู้เพิ่นสิเอิ้น ผู้เพิ่นสิเอิ้นขวัญ ผูกไว้ บ่ให้ไปไสมาไส เว้าลาวก็ได้ เว้าส่วยก็ได้ เว้าเลย ช่วยกันเล่า
เจ้าก่อน เจ้า
ไปสิโจก ไปสิโจม โจมแขนไป
คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ควาญจะขออนุญาตไปผูกข้อมือให้ทิดสึกใหม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ผสม